ผมนี้คือข่านะครับ ข่าเหลืองนะครับ ซึ่งปลูกไว้ ตอนที่ขุดเป็นโคกหนองนานะครับเนี่ยตอนนี้ผมก็เอามารดน้ำไว้นะครับ เพื่อว่าจะได้ขุดไปปลูกต่อแล้วก็ขยายพันธุ์นะครับ ซึ่ง ผ่านมาน่าจะครบ1 ปีนะครับ1 ปีที่ ขุดกับโคกหนองนานะครับ วันนี้ก็จะมา ทำการขยายพันธุ์ครับ เพราะว่าต้นนะครับ โตแล้วนะครับโตแล้วพร้อมที่จะขยายพันธุ์ใน พื้นที่โคกหนองนานะครับ พื้นที่โคกหนองนาแห่งนี้นะครับ ผม นี่ครับ ก็มีที่ปลูกไปแล้วก็มีกล้วยนะครับ มีข่านะครับ มีมะพร้าวนะครับ แล้วก็ยางนานะครับพืชเป็นพืชเศรษฐกิจด้วยปลูกเป็นป่าด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาขุดข่า ทำการขยายพันธุ์เพิ่มนะครับ เพราะว่าดินตรงนี้เป็นดินเหนียวนะครับเพื่อนๆครับผมขุดยากมากนะครับ ผมก็ได้เตรียม ขุดหลุมไว้แล้วบ้างนะครับ3 หลุมนะครับ1ครับ2แล้วก็ จำนวน3 หลุมนะครับขุดง่ายๆขุดไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าข่านี่เขาจะตัวดีนะครับ เวลาเราขุด มาใช้งานหรือว่าขุดไปขายเนี่ยจะขุดยากมากนะครับ เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยครับผม อุปกรณ์นะครับที่นำมาขุดก็จะเป็นจอบนะครับ เป็นของจอบนะครับ เนี่ย แล้วก็เอามาเชื่อมนะครับ เชื่อมติดเป็นเหล็ก นะครับ เพื่อว่าเราจะขุดง่ายๆเนาะเพราะว่าพื้นที่แห่งนี้มันเป็น ดินเหนียวนะครับ เนี่ย ดินเหนียว ครับ ซึ่ง ค่อนข้างขุดยากมากนะครับ ผมก็ได้ขุดไปแล้วนะครับนี่ขุดไปแล้ว ครับข่าเหลืองนะครับข่าเหลืองขุดไปแล้ว ดินเหนียวครับขุดยากมากครับ ปลูกไว้ครบ1 ปีนะครับ ครบ1 ปี ครับ ตั้งแต่ขุดโคกหนองนานะครับ ดินเหนียวขุดยากมากโอ้วันนี้น่าจะเป็นต้นที่จะเจอตัวต่อไป แต่ก็ โดนแล้วครับ โดนแล้ว <laughs> นี่ครับโดนแล้วครับ ขุดยากมากครับขุดยากมากเป็นดินเหนียวนะครับ ต้องขุดโดยรอบเลย ย้ายต่อนะครับ ดินเหนียวขุดยากมันเหนียวนะครับ แล้วก็ ต้องใช้แรงเยอะนะครับ ในการขุดนะครับ ต้องใช้แรงเยอะนี่ครับขุดมาได้ระยะหนึ่งผมก็ งัดออกมาแล้วนะครับ ทำการเอาเสียมเอาจอบไม่ละงัดนี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้คือใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับ เตรียมที่จะไปขยายต่อนะครับ ซึ่งขุดยากมากเลย เป็นดินเหนียวด้วย ต้นใหญ่โตนะครับ ถือว่าโตเลยสวยงามนะครับเหลืองๆนะครับ สวยงามมากนะครับ เต็มเลย เดี๋ยวจะทำการขยายพันธุ์เพิ่มต่อไปนะครับ เหนียวเลยครับ เหนียวยากมากนะครับ มันต้องขุดแยกออกมาก็จะโดนประมาณนี้ครับ จะไปเฉือนนะครับ เฉือนเอาเง่าของเขาเองนะครับ เตรียมพร้อมแล้วครับ นี่หลุม ครับ ก่อนจะปลูกครับต้องตัดออกนะครับ ต้องตัด ต้นกับเง่านะครับ ประมาณนี้ก็ได้ครับ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ นี่ปลูกแค่หนึ่งหัวแค่นี้พอ นะครับ ถ้าท่านใดนะครับที่สะดวกนะครับ สามารถเอารากออกได้เลยนะครับ สามารถเอารากออกได้เลย เพราะว่า ปลูกไปก็รากเขาก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เขาจะงอกรากใหม่ออกมานะครับ ก็วางแบบนี้เลย นะครับ ปลูกไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ต้นเดียวก็เกิดนะครับ ต้นอย่างนี้ก็เกิดได้นะครับ ตัดเลย ครับ ใบก็ไปเป็นปุ๋ยไปนะครับ ตัดเลย ส่วนหนึ่งก็ถ้าปลูกเหลือผมจะ เอาไป เอาไว้กินนะครับ รับประทานเลย ไว้ที่ครัวเรือนนะครับ ปลูกมา1 ปีนะครับ ได้ผลแล้วก็ต้องขยายพันธุ์ต่อไป นะครับ ก็ กรรไกรแบบนี้ก็ตัดง่ายเหมือนกันนะครับ หรือถ้าไม่มีก็ใช้ จอบเสียมสับก็ได้นะครับส่วนผมก็ใช้ กรรไกรนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่เงาหนึ่งเลย ใหญ่ๆด้วย ขยายพันธุ์แป๊บเดียวครับข่านะครับนี่ครับเดี๋ยวไปปลูกหลุมที่สองนะครับ หลุมที่สองก็ตรงนี้นะครับ ใส่แค่ประมาณนี้ก็พอนะครับ ผม เขาก็เกิดเองนะครับ ไม่ต้องกลัวข่าเขาขยายพันธุ์ ง่ายอยู่แล้วครับข่าขยายพันธุ์ง่ายอยู่แล้ว ส่วนหลุมนี้ก็ นี่ปลูกแค่นี้พอนะครับ ครับ ส่วนที่เขาจะเจริญเติบโตก็เป็นส่วนนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ส่วนนี้ครับเขาจะแยกออกมา เขาจะเจริญเติบโตแล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ปลูกแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาปลูกแล้วก็ ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม